จะเข้ามาเที่ยว
พี่แอร์
ครับ ถามว่าแบบมีอะไรมีอะไรเอาเปล่าเอาเปล่าหรือว่าแบบว่าเออพี่ขับรถมาเรื่อยแล้วว่านะแบบ
ผู้รับใครวะใครเป็นผู้รับ
แล้วขับรถแบบ
น้องบุ๊กรับ
ขับรถที่เก่งโคเหรออะไรเงี้ย
มีของสมาย อังเปา อังเปา จิรจพรใครวะ ลิลลี่ สมาย อังเปา ของฟุกไม่มี ของมาให้เลย ดีแล้วแหละเพราะว่า ของเยอะมากแล้ว ที่บ้านของเยอะมาก กลับห้องแป๊บหนึ่งครับ ระวังบิน กลับแป๊บเดียวไม่น่าจะบินหรอก ไปแน่ มาครับ ดีครับ
ใช่ก็เลย
อ๋อแล้ววันก่อนเขาว่าหรือมั้ง
อ๋อกระเป๋าโชว์ไหม
สอบมาเยอะไหมซีเซียเขาไหมตรงเสียเขา
ครับ กาที่ให้กาหลวงเวลาเขาเขาห้าวันเจ็ดวันให้เขาวันห้า
วันละห้าร้อยเจ็ดวันโอ้ได้ได้บัตรกันแล้วนะ
อาตอนนี้เพราะว่าเขาไม่มีรถที่หลวงนี้ก็ไปซ่อม
รถเข้ารถคนอื่นมากันใช่ไหม
ค่ะว่าไม่ก็ก็ไม่มีประกันเรื่องปลาซ่อมให้เขาแต่หลวงที่รถเก้าอยู่ที่ประกันก็ไม่มีรถจ่ายซึ่งเราไปเจ้ารถให้เขา
อ๋อ เราก็ลองเสียให้เขาใช่ไหม
ค่ะ ค่าเร็ว
กินแล้วครับผมไปธุระมา
ถ้าปกติดีอย่าประมาณ
ครับ แล้วนี่ทำเพื่อนี่ไปได้ซ้อมไหม
ซึ่งการคันนี้กับปอนใช่ก็เรียแต่ว่าช่วงนี้ปอนไปซื้อรถให้จ่ายอยู่วัดใหญ่ซึ่งพอมานี่คนที่ปอนใช่ก็ว่าปอนจ่ายก่อน
อ๋อ ใครเขาเรียว
ใช่ก็เรีย
นี่ไปเจอรถแน่
ไปซื้อไอ้อ่าซ่องเอ็มจี
เอ็ม จีตัว
ช่วย อ่ามันหนึ่งจุดห้า
ตัวไม่อ่ะหรือว่า
ตัวไม่
มือซ่อง
อ่าตัว ช่องเอ็มจีสามมันก็รถตั้งเป็ดมื่น
โอ
ซึ่งรถ้โอ้ยรถที่ดีว่าโถนั่นนี่ก็ดีนั่นนั่นนี่จานน่ะสิบปีเนี่ยว่ารถแน่นเราขับดีมากดิ
ใช่ใช่ครับ
ถูกแล้วซึ่งก็รถให้เป็ดมื่นตอนมื่นตอนดาวไปแสนนึงแสนแปดแสนแปดถึงจะ ทำไปแน่นสามแสนมาบาท เตรถดีจ้ะ
ก็ประมาณสองปีพ้นใช่ไหม
มือป้อนป้อนหน้าเลยเพราะว่าตรงกลางในป้อนในบ้านนะโอเคเลยซึ่งปกตินี่ตัวนี้ก็ดีมากแต่มันบอกแต่โควิด
ห้าปี แล้วเราใครใครได้ ใช่ได้ยัง
นี่ตอนไปที่ราชเนี่ยตอนไปใกล้น้ำมันไปใกล้น้ำมาดินมาเรา
อ๋อครับ
ใกล้มาเร็วใกล้ดิน ใช่ไหมคะ
ไม่นะนี่ไปขอมายังไม่วันก่อนนี่แต่
อ๋อก็ไปขอแต่ว่าตอนคนคนที่เตือนตอนนะเราได้ก็ไปแจ้งเนี่ยก็ไปทำเองแต่ก็ก็ไม่ทำก็เก็บตังค์ไว้กันก็แต่ตอนได้ก็ว่าจากนี้จากนี้ตอนใกล้ก็แจ้งใช่ไหมซึ่งพอว่ารถชนเราเอาเขากามื่น
อ๋อ
ซึ่งกามื่นซึ่งตอนไหนไปแกไปซ่อมเองมื่นซึ่งแกว่าแกไม่ซ่อมมาแกเอาตังค์ไว้เราก็ไปว่าได้ก็ก็จ่ายเองนะ
อ๋อนี่ค่ายเลยใช่ไหมค่ายคนนี้แน่
ใช่ ใช่คนดีผมก็ได้
อ๋อนี่ของผม โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
จ้า
ครับ ดีครับดีครับดีครับ ห้องรกมากครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมต้องจัดห้องก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมไลฟ์สดไปแล้วก็จัดห้องไปดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาจะได้ไม่เสียเวลาด้วย กี้ อีกแล้วนะ โอ้ย โธ่ ทำไมดื้ออย่างนี้เนี่ยฮะ อืม กัดอีกแล้ว ตลอดเลย เป็นอะไรเนี่ย ฮะ เป็นอะไรเนี่ย โอ้ ดื้อมากเลย ไปไปเลย ไปไหนก็ไปเลย มันขึ้นที่นอนแล้วมันไปเอา มันขึ้นที่นอนแล้วก็มันเอา หมอนลงมาครับหมอนลงมาบนพื้นกระจายหมดเลย ผมหยิบขึ้นไปแล้วไม่ แล้วก็ มามงมาม่าดูสิ กระจายหมด มันกัด จัง อ๋อ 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 สวัสดีครับขอบคุณถั่วจากแม่ขนมด้วยนะครับ มานี่ดิ มานี่ มา มาใกล้ๆมา มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้ ลงมามานี่มาเดินมาเดินมา มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ยังยังตรงนี้มา มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ เร็วๆ ตรงนี้มา มาเร็ว มา มารายงานตัวก่อนว่า ดื้ออะไรอีกกว่านี้ หืม นั่ง เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยหืม ดูกล้องนี้ เป็นอะไรเนี่ย มันเป็นยังไง หืม มันเป็นยังไงที่ต้องคุยทุกวันเนี่ย ฮะ มันเป็นยังไง บอกดิ มันเป็นยังไงเนี่ยไหนถามเนี่ยฮะ ที่ต้องรื้อห้องทุกวันเนี่ย มันเป็นยังไง หืม ไม่ต้องมาสำนึกผิด ทำหน้าทำตาให้คนสงสาร มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงเนี่ย หืม ไม่ต้องมาจุ๊บไม่ต้องมาจุ๊บ เอาเอาหน้าออกไป ไม่ต้องมาจุ๊บ เออ ไม่ต้องมาจุ๊บอืมอืมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาจุ๊บ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาจุ๊บหน้าเลียหน้าไม่ต้องไม่ต้องมางอ ถามว่าเป็นยังไงมันเป็นยังไงเนี่ยอืม อืม มันเป็นยังไง ที่ต้องรื้อของเนี่ย โอ้ดื้อ ดื้อมาก ตีได้ไหมเนี่ยฮะตีได้ไหมเนี่ย หืมตีได้ไหมเนี่ยหืม ผิดเปล่า ผิดไหม ขอมือ นั่ง ขอมือขอ เอามือมา ขอมือก่อน เอามือมาตีก่อน ตึ๊บ เอาตั้งเฉยๆยัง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  ขอมือขอ ขอมือมาขอขอมือครับขอ ขอมือขอมือ อ๋อไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวหายโกรธ นั่งลงก่อน นั่งลงแล้วขอมือก่อนอ่ะเดี๋ยวหายโกรธอ่ะนั่งลงนั่งลงครับ อะไรกินนะนั่งลง แล้วขอมือ ไม่เอาขอมือก่อนขอขอมือครับ ยกมือมาขอมือขอ ขอมือ ถ้าไม่ได้หายโกรธนะหายโกรธนะ ขอขอมือหน่อยขอมือหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนขอมือ ขอมือหน่อยเร็วเอามือมาขอมือ เร็ว สวัสดีครับ ขอ ขอมือก่อนเร็วเดี๋ยวหายโกรธเร็วขอมือก่อน อ๋อ ขอมือเร็ว อ๋อ ดูมันดูมัน ดูมันครับขอมือเร็ว ขอมือครับ ขอเอาดีๆสิไม่เอาแบบไม่มีแรงเอาแบบเอาแบบเข้มแข็งเฮ้ยแถวต้อง ขอมือ ขอมือครับ ขอมือครับเก่งมาก อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งด้วยไม่เอาข้างเดียวเอาสองข้างอีกข้างหนึ่งเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเก่งมากเอาอีกข้างหนึ่ง เอาอีกข้างเร็ว อีกข้างหนึ่งอีกทีหนึ่งทีเดียวทีเดียวขอมาขอมือเร็วขอมือขอมือเร็ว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 ขอมือ ขอมือเร็ว เร็วยกมือมาเร็ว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 ขอมือขอมือเร็ว โอ้โหขอมือ ได้โกรธแล้วเร็วง้อก่อนง้อเอามือขึ้นมาเอามือขึ้นมาง้อเอามือขึ้นมาง้อเร็ว จะง้อไหมขอขอมือขอสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเดี๋ยวหายโกรธเร็ว สวัสดีครับเออแค่นั้นแหละสวัสดีครับ เก่งมาก จุ๊บด้วยจุ๊บ จุ๊บ โอ้ยจุ๊บไม่ได้ครับ จุ๊บ อย่างครับ จุ๊บปาก จุ๊บแก้ม อืม เอาไหม ขอ มาก่อนมา ก่อนมาก่อนเร็ว ก่อนมามาก่อนเออลักกี้ลักเออเออลักกี้ลักกี้เออลักกี้ลักกี้เออเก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 ลักกี้เกเกเกลักกี้เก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 ลักกี้เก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  ลักกี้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  ลักกี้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  ลักกี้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 ไป กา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  โคตรเหม็นเลย อาบน้ำอีกไหมเนี่ย อาบน้ำเปล่า หืมอาบน้ำไหม อุ๊ย มันกัดหน้าใช่ไหมมากัดกลับ อืมกัดมากัดกลับไม่โกงไป มันกัดหน้าผมครับผมกัดกลับ <laughs> ขอมือแต่ละทีเหนื่อย <laughs> เหนื่อยมาก มันกัดผมผมกัดกัดมันกลับ พี่ทนดูอยู่จริงเหรอ เอ้า มันยังไงเนี่ย ต้องหัดครับทุกคน มันต้องหัด ตัดผมทรงอะไรครับ ทรงอะไรเหรอ ตัดผมลองทรงกลางไว้ขอบหน้าม้าครับ กลับมาไว้ทรงเดิมครับเมื่อก่อนตัดเปิดข้างไว้บน ไว้เซ็ตผมตอนนี้ลองทรงกลางหน้ามา เรามาฟังดนตรีใหม่ดีกว่า หวัดดีพี่อ้อมครับพี่อ้อม พี่อ้อมซื้อหูฟังให้ใหม่นะครับพี่อ้อมซื้อหูฟังให้ใหม่หูฟังอันเดิมลัคกี้มันกัดพังแล้วก็พี่อ้อมซื้อให้ใหม่ สี่พัน